สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนทำสไลม์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี <coughs> กาว TOA นะนี่คือกาวแข็งอะ กาว TOA กาวขุ่นหรือกาวใสก็ได้นะ แล้วก็ Clean and Clear โฟมล้างหน้า นี่นะ ที่คนค่ะที่คนอะไรก็ได้ สีโปสเตอร์หรือว่า สีน้ำสีอะไรก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราเทกาวกันเสร็จเลยค่ะ นี่นะ เราก็เทกาวเสร็จแล้วที่มันเป็นสีฟ้าเพราะว่าเรา ปากกาที่มันมีสีคน ไม่ใช่สี เดี๋ยวเราขอไปใส่ส่วนผสม ให้หมดก่อนเลยนะ ใส่อันนี้ เดี๋ยวก็เลย นี่นะเราก็ใส่ไปแล้วเห็นสีใสๆไหม แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆเลยนะ ถ้ายังไม่ได้ก็ใส่ไปเรื่อยๆเลยใกล้ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูตอนเราคนเสร็จกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็คนเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาฟังเสียงจิ้มกันเลยค่ะ ไม่ค่อยฟินนะ เราจะมาดูกันเลยค่ะว่ายืดได้หรือเปล่า อ๋อลืมบอกไปถ้ามันยังไม่ได้นะคะก็ใส่ Clean and Clear ไปเรื่อยๆเลย ก่อนมันจะจับตัวกันเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ หรือไม่มันใกล้จะเป็นแล้วเราก็ใส่ oil ไปเลยก็ได้ค่ะแต่ว่าเราไม่มี oil เราก็เลย ให้มันแข็งๆหน่อยนิดนึง ได้ด้วยไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ เราขอ ลากันไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นต่อ บ๊ายบายค่ะ